ไม่เหนื่อย สบายสบาย
อยู่พลายสยามนะครับ
จะแตกแล้วเขา เยอะๆติดเขา ติดเขา เทมเหมือนเราลูกพี่ปะ นอนเลยเทมไม่ไรห้องเบห้องแบงของอาจารย์ ห้องเพื่อนว่าหัวห้องเพื่อน สัมภาษณ์ควานหน่อยสิ
ไหนควาน
เต็มไว้เอ้ยคนเราดูมือเด้อ
บอกอย่างเลี้ยว
นั่นน่ะเต็มไว้เฮ้ย กลับเร็ว กลับ
ตัดแล้วเหรอ
กลับเร็ว
เอ๊ะกี่กี่เลย
ฮะ ตัดแล้วเหรอ
แต่จุดคนอายุทำไมเราจะเบอร์ต้นเลย
เฮ้ยบอกปืนจีตัดแล้วบอบเหรอ
แล้ว
ตัดปืนมาหนา 4-5
กันนั่นแหละคือว่าเลี้ยงมันดีๆก่อนเดี๋ยว
ตัดอ่อนก็ได้
ไอ้โฟงตัวเล็กเนี่ย
กองเสือไทยกองห้องเคลียร์ห้องเกียร์เคลียร์ห้องเกียร์อยู่ดี
คือได้คือคลี
เย้วิ่งน้องไอ้มุดแรก
ไม่รู้
จะเต้นร้อง ไอ้มุดแรกจะบอกภาษานี่เลย เกลียมเลย
เพิ่มเติมได้นะครับพลายสยาม เด็ก กว่าไทยไทย
นี่เท่าแก่เท่าแก่
ใช่ครับผม
ครับ
นี่เห็นเท่าแก่ไหม
ครับผม
อันนี้เมียไม่ครับเมียไม่ครับ มันเป็นเมียเก่า
ผัวเก่าคนนี้นั้นยัง
ยังไม่ใจกับเราโอเค
เอาบ่ ใช่ครับมันเป็นเด็กกว่าไทยๆอีกนะครับ คือแบบเอ้า
ไหนเขาบางเชือกมันไม่เล่นงาไงเขาปล่อยงาไว้ยาวมันก็ อย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็โต โตเร็ว สวยด้วย
เออ12ขนาดนี้แล้วถ้า20เต็มตัวในขนาดไหน
ก็โอ้โหลากดินเลยมั้ง
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะครับอยู่กับพลายสยามนะครับผม มาส่งออเดอร์แล้วเรียกนะครับไม่เป็น น้องน่ารักมากเลยนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเคาะจอเคาะใจด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะครับ อยู่กับพลายสยามนะครับผม พลายสยาม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณของขวัญนะครับ หิวแล้ว ไหว้สวยแต่หิว หิว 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 ไป ไป
ไปไหนต่อ เดี๋ยวดูก่อน อยู่ใต้ๆ สักพักหนึ่ง ได้อยู่ใต้ๆ
ฮะ
มาดูสัก 4-5 นาที
มันไม่มีร่มแล้ว
ดูแบบ
เดี๋ยวพาไปชมไทยๆ นะครับผม ไป เอาแตงโมมาก็ได้ เอาไปป้อนไทยๆ เลยก็ได้ สยาม เดี๋ยวมา โอ้ หิว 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 ตรงไหนมีร่มเนี่ย ไทยๆ ครับก่อนเร็ว เออ หาร่ม
ไม่มี นู่นเลยนะ
ไทยๆ ครับก่อนเร็ว ไม่มีร่ม โอ้ อ่ะ อยู่ริมสระนะครับ ไทยๆ เอาป้อนเลย
ครับ ของไม่เด็ก
ให้ไทยๆ นะครับ แตงโม ถึงไหม ไทยๆ ถึงไหม
เกิน
โอเค
ไปเลยมันก็ตกว่ะ
ไปตกหลกหญ้ามันอันนั้นอยู่ มองไม่เห็นเลยแดดส่อง ไปมาหา Thai ๆ นะครับ Thai ๆ เหงาไหม Thai ๆ พี่ลีโอไปแล้วนะครับผม
มา
เอา Thai ๆ ทำยังไงนั่น โอ้
ตุ้ม
ตุ้ม เอา
อยู่
โอเค Thai ๆ บอกอย่านะ
ของโปรด
ไม่มีร่มนะครับผม ทำยังไงจะอยู่ในร่ม
ไปทางนู้นได้ไหมเบียดไป ทางนู้นนะมี
หลบร่มได้อยู่ ไม่รู้มองพอจะมองเห็นอยู่ เอาเงาตัวเองเนี่ยบัง Thai ๆ นะครับผม เราก็นั่งยืนกลางแดดนะครับผมไม่มีร่มนะครับ